ต้มหญ้ารีแพเด้อ ทำลวกบ่แม่นต้มหรอก เหี่ยวสะดวก บ่แม่น บ่แม่นตาแก้วสิรีแพเดะ <laughs> เหี่ยว เหี่ยวสะดวก ต้มน้ำ หอมมันหอม มันเหี่ยวสะดวกแล้วก็ ต้มกาแฟ ต้มน้ำชงกาแฟ บ่แม่นต้มกาแฟ สวัสดีครับพี่น้อง ตาแก้วมื้อนี้ตาแก้ว มาเฝ้าสวนยาง บ่แม่นมาเฝ้าดอกครับ มานอนอยู่สวนยาง มันสิง่ายต่อการลงกรีดนะครับพี่น้อง มื้อแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ว่าผมใช้กองไฟอยู่ทางหน้านี่ สิเป็นแสงสว่าง บ่เห็นหุ่งนะพี่น้อง ผมใส่แว่นตา <laughs> แสงอาจสิยุบยิบยุบยิบเด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่ชัดปานใด <laughs> ตามประสาผู้เฒ่าอะครับ <laughs> คิดฮอดพี่น้อง บ่มีหยัง อั่น อั่น นี่ก็เลยมาทักทายพี่น้อง บ่แม่นทักทายแล้วมา อั่น อันนี้พี่น้องอยู่ใน พบปะพี่น้อง พบปะ ทักทายพบปะพี่น้องอยู่ในสวนยางนี่ล่ะ บ่มีหยังเฮ็ด ประมาณตีสองตาแก้วสิลงกรีดยาง กรีดผู้เดียวครับ ยางก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย พอมีว่า มีสวนยางนำเขานี่ล่ะ ราคายางช่วงนี้ก็ตกต่ำพี่น้องเอ้ย ก็ อย่างหนึ่งก็ว่ามาเฝ้าสวนก็แม่น เพราะว่า ยางก็กินได้หลายมีดล่ะ เดี๋ยวพี่น้องสิมายาม <laughs> พี่น้องบ่ประสงค์สิออกนามมายาม <laughs> เฮ็ดเมื่อสิตายแล้วพี่น้องมา อั่น เอาไปขายให้แล้วบ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ระบาด โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องที่บ่ประสงค์ออกนามนี่มายามหลายสวนนะ <laughs> สวนข้างๆผมนี่ก็โดนไป ก็บ่ค้างไว้ดอก ถัดไปจักหน่อยนี่ล่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วออกมา นอนอยู่สวนยาง หนาวพี่น้องหนาว ดีแน่บ่ลม มันหนาว จั่งใดเด้อ ตาแก้วก็ ฝากช่องให้เด้อพี่น้องเอ้ย ช่อง YouTube ครับ เขาเบิ่งผมก็เขาเบิ่งใน YouTube นั่นล่ะ บ่แม่นเขาในเฟซเด้ครับ เขาใน YouTube เขาในเฟซนี่มันก็คอมเมนต์มันก็เห็นอยู่ในเฟซครับ มันบ่ได้ ยอดวิวนะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าลางคนบ่เข้าใจที่ติดตามผม เพื่อนเฟซมีแต่คอมเมนต์อยู่ในอันเฟซเพิ่นบ่ไปคอมเมนต์ใน YouTube ไง กดเข้ามาในช่อง YouTube แล้ว ค้นหา แก้วราชตายพาเลาะนะพี่น้อง แล้วก็ กดติดตาม <laughs> คือเว้าแต่อันเก่าแต่ติ <laughs> เพราะว่ามีแต่ผู้คอมเมนต์อยู่ในเฟซครับ <laughs> อยู่ใน YouTube นี่บ่เห็นจักคนเลย <laughs> อันเพื่อนเฟซผมก็ดี <laughs> บ่ได้ย่างหยังนะครับ <laughs> ตาแก้วก็ อีกประมาณจักหน่อยนี่ก็ ก็บ่ทันฮอดยามกินนะครับนี้เขาก็สามทุ่มกว่าๆครับ พู้นล่ะ จัก ตีสองก็ลงต้มกาแฟ ต้มกาแฟ นี่ในกาแฟในหม้อกาแฟก็เอา หญ้าต้นหญ้ารีแพร อ้าว ตาแก้วสิรีแพรบ่ <laughs> บ่ ผมมาซ่อมเบิ่งนั่น คันผมต้มกินหญ้ารีแพรนี่ มันเหี่ยวง่ายพี่น้องเอ้ย เหี่ยวโล่งดีนะ หญ้ารีแพร <laughs> บ่หาแต่ผู้หญิงกินผู้ชายกินก็ได้ <laughs> นี่หลายหลายเลยพี่น้องอยู่ในสวนผมนี่ หญ้ารีแพรก็ดี <laughs> ที่ผมเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งแตะกี้ล่ะ ต้นหญ้าเป็นยาพี่น้องคนเบิ่งโลด ว่ามันเป็นต้นแนวใด บางคนก็สิรู้จักอยู่ครับ ตาแก้วก็ บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ดีกว่าอยู่ซื่อก็เลยว่า ทักทาย <laughs> ตาเหลี่ยมแมบๆ กองไฟครับกองไฟกองไฟอยู่ในแว่นตา อันแมบๆอีกอย่างหนึ่งแขวครับแขว <laughs> ด้านที่โซ่แขวเด้ <laughs> มันเป็นหยังคือเป็นอันนี้วะเลย ส่ำนี้ล่ะครับ อายุคนอายุปานนี้แล้วเนาะ แข้วยังครบนี่ถือว่าบุญอยู่ล่ะ แต่เอาแน่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แข้วดีๆ อาจจะคุยว่าเจ้าของแข้วดีล่ะ บ่แม่นแนวเด้ <laughs> ความตายแขวนคอทุกบาทย่างเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ อย่าอยู่อย่างประมาทเด้อ กินเหล้าเมายา สิ่งเสพติดอิหยังก็ดี ผมกล้าเว้าเด้ ผมบ่กินเหล้าสูบยาเด้พี่น้อง <laughs> ผมรักษาสุขภาพ อยู่ในช่วงไม้ใกล้ฝั่งแล้วพี่น้องเอ้ย สิหกสิบล่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เพิ่นนั่นเข้าชมผม ช่องน้อยๆบ่มีสาระก็เพิ่นก็ทนเบิ่ง ผมก็สิ ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ผมก็สิจูงมือไปนำหั้นล่ะ ช้าแหน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันก็ดี ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ไปไส <laughs> ทรัพย์เลยบ่ค่อยขึ้น <laughs> ยากเวียกกลางเว็นมาผัดเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้ซอยแม่บ้าน ค่ำมาก็มาอยู่สวนยางจั่งซี้ล่ะ ผมใช้เน็ตบ้านที่มันเลยอันนี้บ่ได้ คันเน็ตรายเดือนก็สิไคอยู่แล้วในอันนี้ แต่ผมเป็นรายเดือนอยู่ แต่ว่าหากเป็นเน็ตบ้าน คันออกนอกบ้านมันบ่มีเน็ตเด้พี่น้อง มันเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ คันมีเน็ตนี่ผมว่า ความคิดผมว่าสิไลฟ์สดพู้นล่ะ <laughs> แต่บ่กล้า เป็นหยังติ บ่มีผู้ปรึกษา <laughs> เอาเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มืดแน่ว่าหน้าผีหลอก <laughs> ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ ช่องน้อยๆ บ่แม่น YouTube เด้ <laughs> เว้าผี บ่แม่น Facebook เด้ YouTube YouTube แก้วสไตล์ แก้วไลฟ์สไตล์พาเลาะ พี่น้องกดติดตามให้เด้อครับ บ่แม่นเบิ่งในเฟซ เบิ่งใน <laughs> YouTube เข้าใจเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นติดตามผมอยู่ในเฟซก็ดี ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>